สามดาวรุ่งมวยไทยคว้าแชมป์ Road to ONE รับสัญญารวมกว่า สิบ ล้านเตรียมลุยต่อระดับโลก แจ้งเกิดเรียบร้อย สาม ดาวรุ่งมวยไทยคว้าแชมป์ Road to ONE รับสัญญารวมกว่า สิบ ล้านเตรียมลุยต่อระดับโลก ปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกใหญ่ส่งท้ายปีอย่าง Road to ONE Thailand ซีซั่น สาม จากรายการ Fairtex Fight มวยมันพันเอ็กซ์ตรีมเปิดเวทีสานฝันให้นักมวยไทยดาวรุ่งทั้งชายและหญิงจำนวน สาม รุ่นน้ำหนักที่มีความฝันมาประชันฝีมือกันขึ้นสู่เวทีระดับโลกภายใต้ความร่วมมือของ ONE Championship ONE เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ช่อง เจ็ด เอช ดี และ Fairtex Fight โปรโมชั่น โดยในปีนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมสมัครทั้งสิ้นกว่าร้อยคน และผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการจนเหลือรุ่นละ แปด คนก่อนจะจับฉลากประกบคู่และทำการแข่งขันกันแบบแพ้คัดออกจนมาถึงรอบสุดท้าย ซึ่งผู้ชนะทั้ง สาม รุ่นได้แก่กาเบรียเล่โมรามจากบราซิลคว้าแชมป์มวยหญิงรุ่น ห้าสิบหกจุดห้า กิโลกรัม และพยาครุฑเสือจันทกมวยไทยคว้าแชมป์มวยไทยรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมปิดท้ายด้วยคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลคว้าแชมป์มวยไทยรุ่นน้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งผู้ชนะทั้ง สาม คนจะได้รับคือสัญญาเป็นนักกีฬา ONE มูลค่ากว่า สามจุดห้า ล้านบาทเข็มขัดเกียรติยศและโอกาสขึ้นชกในระดับนานาชาติอีกดะห้วยสำหรับบรรยากาศในรอบชิงชนะเลิศทำเอาสนามมวยเวทีลุมพินีเต็มเปี่ยมไปด้วยความดุเดือดเริ่มต้นด้วยมวยไทย หญิง รุ่น ห้าสิบหก ห้า กิโลกรัมบีอันกาซูซาจากบราซิลพบกับกาเบรียเล่โมรามบราซิลเหมือนกัน โดยทั้งคู่เปิดเกมบุกกันตั้งแต่ยกแรกใส่เต็มทั้ง สาม นาทีไม่มีพักฝ่ายโมรามเน้นที่ลูกหมัดและความแข็งแรงส่วนซูซาอาศัยรูปร่างสูงยาวใช้อาวุธทั้งเข่าทั้งถีบสู้กันอย่างสุดมันจนครบ ห้า ยกสุดท้ายเป็นนโมรามเอาชนะคะแนนไปได้ในที่สุดต่อด้วยมวยไทยรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมระหว่างงอพยาครุฑเสือจันทกมวยไทยพบกับดาเลอร์โซบีรอฟจากอุซเบกิสถานอโดยฝ่ายพยาครุฑเปิดโหมดบุกบุกเบ็ดหมัดตัวตั้งแต่ลั่นระฆังประเคนใส่คู่ต่อสู้ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกจนน็อกโซบีนอฟอไปตั้งแต่ยกแรกแบบไม่ให้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวปิดท้ายด้วยคู่เอกที่ทุกคนรอคอยมวยไทยรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัมเป็นการพบกันระหว่างคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลพบกับยอดก้าวไกลแฟเทคเปิดยกแรกมาต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันและกันก่อนจะมาใส่หนักในยกสองที่ทั้งคู่เดินหน้าแลกกันทั้งหมัดทั้งศอกแต่เป็นฝ่ายยอดก้าวไกลที่ออกหมัดแม่นกว่าสอยคู่แข่งร่วงไปนับถึงแปดกลับมาในยกที่สามเป็นต้นไปเป็นฝ่ายคัมภีร์เทวดร่วมชมและเชียร์พร้อมให้กำลังใจผลงานของแชมป์ทั้งสามรุ่นได้ในเวทีแฟเท็กซ์ไฟท์และวันลุมพินีกันได้ในอนาคตอันใกล้นี้และสามารถรับชมความมันแบบนี้ได้ทางรายการ Fairtex Fight มวยมันพันเอ็กซ์ตรีมออกอากาศทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี และรับชมแบบติดขอบเวทีได้ณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราจองบัตรทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม